ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพบอิทธิ์พิชิตโชคอีกครั้งนะครับ วันนี้ยืนกันอยู่ในงานมันรวมมิตรนะที่อุดรสกลและเลยร่วมกันจัดขึ้นมาคุณผู้ชมครับและศึกครั้งนี้ยาวนานมากๆนะฮะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับขวามือของผมครับน้องพงษ์จากพงษ์ชัยโทรทัศน์ อยู่จังหวัดบึงกาฬใช่ไหมฮะฉะนั้นบึงกาฬครับคุณผู้ชมครับยังอยู่ในความดูแลของ PSI สกลนครฝั่งซ้ายมือของผมเป็นใครไปไม่ได้นอกจากกระบี่มือหนึ่งของผมพี่เหิมสกลนคร ก่อนจะสัมภาษณ์อะไรเลยพี่เหิมฮะคุกกี้ยังติดอยู่ตรงนี้ วันนี้มั่นใจไหมว่าจะขยี้เขาลงได้ มั่นใจนะเพราะว่าเราซ้อมมือกันมาเป็นอย่างดีแล้วและพูดถึงน้องพงษ์ยอมไหม ไม่ยอมฮะถ้าน้องพงษ์ไม่ยอมครับหนึ่งใบเพื่อหนึ่งเกมที่ต้องดวลกันโอ้โหเหมือนกับหมายตาไปเลยนะคุณผู้ชมนะเดินเข้ามานี่จำเอาแล้วก็กวาดไปตรงนู้นเลย และ เกมที่พี่เหิมกับน้องพงษ์จะต้องมาดวลกันคือเกมตอร์ปิโดบก รายละเอียดและกติกาจะเป็นยังไงไปฟังกันจ้ะ
ตอร์ปิโดบกสะบัดลูกปิงปองให้ล่วงจากตอร์ปิโดตามจำนวนที่กำหนด ใครหมดก่อนชนะจ้า
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะฮะผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนหลังจากที่ได้รับการซักซ้อมกันมาเป็นอย่างดีแล้วเล่ากันสักนิดนึงนะพี่เหิมของเรานะฮะอาการไม่ค่อยดีเลยสำหรับเกมนี้นะฮะแต่ไม่รู้ว่าพอเอาจริงแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับน้องพงษ์ของเราในความสดใหม่ของเขานี่ไม่ต้องห่วงเลยอยู่แล้วนะฮะและนี่เป็นเกมมิตรภาพครับ จับมือครับ เป็นการจับมือที่ประหลาดมากๆเลยนะครับแต่ อันนี้ที่มันมีหันหน้าไปทางนู้นครับผม คุณผู้ชมครับตอร์ปิโดบกระหว่างน้องพงษ์และพี่เหิมสกลนครยกที่หนึ่งไปฮะดูฮะดูฮะโอ้โหโอ้โหเมื่อกี้พี่เหิมไม่เอาจริงแต่ตอนนี้เอาแล้วเอาแล้วหมดแล้วยังพี่เหิมอีกเม็ดเดียวพี่เหิมอีกเม็ดเดียวเร็วๆพี่เหิมพี่เหิมพูดว่า
High speed
<laughs> พูดว่า
พี่ได้ high speed ครับ
เย้ สกลนครของเราครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ตอนซ้อมออมแรงไว้ใช่ไหม
ครับ
แต่ตอนนี้เอาจริงแล้วนะเอาละคุณผู้ชมครับและตอนนี้ฮะโอ้โหอันนี้ก็หมดเหมือนกันนะแต่ว่าหมดทีหลังพี่เหิมครับตอนนี้ครับ PSI สกลนครนะครับไม่น่าเชื่อนะฮะนำไปแล้ว1-0และจะเป็น 2-0 หรือ 1-1 คงจะต้องให้เวลาเซตเกมกันแป๊บเดียวเจอกันยก2จ้ะ คุณผู้ชมครับและไม่เป็นการเสียเวลาฮะยกที่2ไปฮะดูครับโอ้โหพี่เหิมมาแล้ว2คนละ2คนละ3เอาละฮะดูว่าใครจะหมดก่อนฮะโอ้โหพี่เหิมมาแล้วสิโอ้โหแหมคุณผู้ชมหมดหรือยัง หมดหรือยังมันไม่ยอมหล่นนะลูกสุดท้ายพูดว่า
พี่ได้ high speed ครับ
เย้
มันเข้าเสื้อครับ
โอ้โห
เข้าเสื้อ
มันเข้าไปในเสื้อแหมคุณผู้ชมครับ สบาย
ว่ามันไม่ออกมันอยู่ในเสื้อ
คือสั่นจะไข่เข้าเสื้อเลยนะฮะอันนี้ <laughs> อยู่ที่จังหวะจากโคนจริงๆเลยครับแต่ว่าไม่เป็นไรฮะเพราะว่ามาถึงตรงนี้แล้วถือว่าจังหวะอำนวยให้กับ PSI สกลนครของเราแล้วกันฉะนั้นในเกมนี้นะฮะตอร์ปิโดบกของเรานะฮะ PSI สกลนครเอาชนะน้องพงไป 2-0 เซตครับ น้องพงษ์ฮะพูดถึงร้าน
ครับร้านพงชัยโทรทัศน์นะครับ ตั้งอยู่ ทางเข้า เจ็ดสีนะครับ น้ำตกเจ็ดสีนะครับ อยู่ บ้านดอนเสียดนะครับผมอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับ
นะฮะน้องพงษ์เรายินดีให้บริการนะฮะตอนนี้ยังเหนื่อยอยู่เลยนะฮะแต่ถ้าสมมุติว่าหาไม่เจอจริงๆเอาเบอร์โทรสักนิดหนึ่ง
ครับผมเบอร์ 083 ครับ 346 3653 นะครับ หรือเข้าในเว็บก็ www นะครับ ร้านซ่อม
โวยวายเวฟเหรอฮะ ทำไมเป็นเวฟที่ไม่ค่อยสงบ
ครับผม
เวอร์ไวเวฟอะไรครับผม
ร้านซ่อม .com นะครับ เป็น ช่องทางของช่างนะครับผม
นะฮะยินดีให้บริการเลยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเกะเทปหน้าดีกว่าเทปหน้าผมจะไปยืนอยู่ที่จังหวัดไหนภาคอะไรและเล่นเกมแบบไหนกันบ้างตามลุ้นกันเองวันนี้เรา3คนแล้วก็ทุกคนในงานมันรวมมิตรลาไปก่อนสวัสดีครับ